ตอนนี้ก็อยู่กับ ยู เอส ซี part ที่สามกันแล้วนะครับ episode สามนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ข้างนอกมาเผชิญโลกภายนอกกันแล้วนะครับ หลังจากอยู่ในเหมืองมานานนะมาหาอาหารนะครับ อืม ไก่ เอ้ย ไม่ใช่ไก่หมู ฆ่าหมูอะ เฮ้ย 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 สเกสเกโอ้ shit
เฮ้ยเฮ้ยคุณ
โอ้ยเกือบยิงโดนอุ้ย โดน โดนไปอันนึงไม่เป็นไรอะ โอ้โห แต่มันไม่ได้โดนที่ไหนด้วยนะ โดนที่กลางหัวเลย
กลางหัว
มามาขอคีย์บอกสถานการณ์ฝั่งนู้นหน่อย โดน headshot โดน headshot
ติดึง
โดน headshot โดน headshot เดี๋ยวพี่วอบร้องเพลงนั้นหน่อยครับ อยู่บนที่นอน
ร้องได้แค่นั้นนะ
อะไร มันบอก <laughs> อะไร อะไร มันจะมี อะไร จำไม่ได้ละผมจำไม่ได้เห็นเพื่อนที่โรงเรียนมันร้องอยู่แล้วผมก็ร้องมันได้
จำจำได้แค่นั้นเหมือนกัน
เดี๋ยวพอลดประมาณสามหัวใจก็เริ่มกินกันได้ครับไม่ถึงไม่มันถึงกินแอปเปิลนะครับแอปเปิลทอง ไม่ใช่กินให้กินกัน
เฮ้ยเจอลาวา
ได้หายไปเลยหายไปในอากาศ
เพลงโคตรเก่า
อยู่ในใจอยู่ในเดี๋ยวพิมพ์ผมเดี๋ยวผมพิมพ์ให้อยู่ในใจของเธอ มาตอนนี้เราไม่น่าขาดอาหารนะครับมีเนื้ออยู่สิบสองอัน
เยอะมาก
เดี๋ยว แล้วต้นไม้มันจะ drop แอปเปิลไหมเนี่ยผมขุดแบบทำลายป่าอ่ะ
โอ้ย้ายที่แหละเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ไปดีกว่า
ต้องระวังตัวอย่างดีครับอยู่โลกภายนอกโลกมันน่ากลัวอยู่ใต้ดินดีกว่า
โอ้โหเปลี่ยนที่ปุ๊บเจอทองเลย
โอ้โห งั้นเราต้องเปลี่ยนที่บ่อยๆใช่ไหมครับ
อ่า
ขุดทองกันทั้งวันทั้งคืน กลุ่มนี้เราไม่ได้สิบแปดบวกนะครับเราแค่เกินวัย ไม่หรอกก็ไม่ค่อยเกินวัยกันละเฉียดสิบแปดกันทุกคนแล้ว
ใช่
แล้วก็บางคนก็ไปสิบแปดแล้วด้วยหรือเปล่า ฟิลขุดทองกับพี่อยู่ใช่ใช่ ใช่สนุกมาก สนุกมากสนุกมาก
โอ้โห
ล้านอัน
กราเวล โตคุงตายแล้วอะไร
เจอ เจอล้านอัน
เจอละ
อะไรบัตรสีเหลืองนี่ออร่าสีเหลืองนี่มันสายเหลือง <laughs> ดูแล้วออร่าสีเหลืองนี่คือสายเหลืองแน่นอน
สายเหลือง
เจอเพชรอีกแล้ว
ฮะ
อืม
เจอเพชร สองเม็ด
ดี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 แล้วดีแล้ว
โอ้ติดกันเลย
อุ้ย
อืม
ที่เดิม
จุดไหน
แบบนี้ต้องยกนิ้วให้
สี่เม็ด
สุดยอด
ตอนนี้ไม่ไม่เจอแอปเปิลทองเลย
ทางขึ้น
ขุดไม้จะครบ stack แล้ว แต่ก็ยังไม่เจอแอปเปิลสักลูก
ทำไงอะ
แอปเปิลมัน drop ง่าย มึงกูขอปิดนิกอะไร
ปิกนิก ปิกนิก
ปิกนิกอ๋อปิกนิกปิกนิก
อ่า
มึงขอปิกนิกด้วยเป็นไรลูกอะไรวะ
โซสกะโซคุงเป็นไร
ท้องกันเดี๋ยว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 ดูแล้วดูแล้วพิมพ์อะไรไปบีเดี๋ยวให้มัน stun กันทั้งกลุ่มเลย
อ่า
ท้องกันแล้วเหรอท้องกันแล้วเหรอ ท้องกันแล้วท้องกันแล้ว <laughs> ดูชินนท์ชินนท์
จิน
เงือบแป๊บ
แปล <laughs> งงตันกันทั้งหมด เป็นไงครับเขาเรียกว่าอัลติเมทอะ
หายเลยเงียบเลย
<laughs> ไหนโอ้ยไม่เจอแอปเปิลเลยจริงจังนะเนี่ย คือแบบไม่เจอเลยอ่ะ
ต้องเป็นสโนไวท์ถึงจะได้
อ๋อ งั้นแต่งแต่งไปแต่งสาวแป๊บ
ไปแต่งซะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้เนื้อหมูมาสิบสองอัน
โอ้โห เดี๋ยวนะ ใครเขาเป็นคนแค้เนี่ยพรุนไปหมดแล้วเนี่ย กี่รูเนี่ย
เขาแทงบ่อยฮะ
แทงบ่อย
<laughs>
อ๋อ
จุดจุดจุด
สปิกกี้นี่เอง
กำลังเขาเยอะ โอเคข่าวร้ายก็คือเราไม่เจอแอปเปิลทองข่าวร้ายยิ่งใหญ่กว่าคือโดนธนูปักหัว
มันจะไม่หายเหรอ
หายไปแล้วป่านนี้หายไปแล้ว แต่ตอนข่าวร้ายยิ่งกว่า hunger ผมจะหมดแล้วไม่เป็นไรแต่ข่าวดีคือผมมีเนื้อหมูเยอะ อืมขยะก็เยอะด้วย อาจจะอัพหีบกันหน่อย มีมีเป็น stack เลยไม้ หีบฮะ
อู้
ที่อันนี้โอ้อะไรวะโหอะไร
อะไรอ่ะ
ครับตัวขาไหม
อ๋อ ตกใจเดี๋ยวว่าใครขึ้นมา เด็กในหีบมีสิบเก้าขอเอาไปขโมยใช้สักหน่อย
เป็นซอฟเขาพูดอะไร
ครับ I'm เอา anyone almost dead
คืออะไร
ก็คือว่าเขาถามว่ามีใครใกล้ตายยังครับผมกำลังใกล้ตายนะครับ
โอ้โหเลือดเต็ม
โดนขโมยหัวใจไปอะ
อ๋อหายไปดวงหนึ่งอ๋อโดนสเกลใช่ป่ะ
โดนโดนโดนกินหัวใจเข้าไปอะ เศร้าเลย เดี๋ยวมืดยังวะ อ๋อยังไม่มืดโอเค ยาวอีกยาวนานมาก เฮ้ยเจออีกทีมนึงอีกทีมนึง
หึ
ไอ้เช็ด
หึ
เอ้ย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 แป๊บนึงนะ
What
หายแล้วชิบหายแล้ว
รูนี้ใช่ไหม รูสองเนี่ย
แป๊บนึงรู้ละรู้รู้รู้ที่ โอ้ชิบหายแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรูเนี้ยพี่เห็น
ทำไมครับ
สีอะไรอะฮะ
เจอศัตรูแล้วจ้า
นั่นไง พบผู้บุกรุกมีผู้บุกรุก
ทำไมเจอไวจัง
เดี๋ยววิ่งกลับแล้ว
อีกคนอีกคน
ไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้คือที่กำลังวิ่งลงมานี่คือผมนะไม่ต้องห่วง นี่คือผมแต่ว่าเมื่อกี้ที่วิ่งไปเจอคนกำลังกดชิปอยู่แล้ววิ่งไปแล้วมันก็วิ่งหนีเลย
พบผู้บุกรุกบุก
ทีมอะไรไม่รู้
ใจเย็น
ดิสอีสปาร์ตา
คิดก่อน ทำอะไรต่อดี เราไม่มีแอปเปิลทอง แต่ก็ไม่สำคัญ
ที่ขุดเป็นเพชร มีดาบเพชรไหม
เออดาบเพชร ควรจะติมีติดตัวกันบ้างนะ เพราะตอนนี้เรากรอบเพชรกันแล้วก็ งั้นดาบเพชรคนละอันเลยไหม
เอาเลยก็ได้ฮะ
เอาเลยก็ได้กรณีนี้เขารีบรีบรีบเออใครก็ได้คนหนึ่งอาสาสมัครทำให้หน่อย เดี๋ยวสร้างสติ๊กให้
เดี๋ยวดูให้มายัง
อ๋อขอบคุณนะ
คงไม่มาหรอกเราอยู่เยอะหรือเปล่า
หน้ามา เมื่อเมื่อกี้ผมมั่นใจว่าไม่ตาฝาดแล้วเจอแบบเจอจังๆเลย
เป็นเป็นใครอะ
เป็นชุดเกราะเป็นชุดเกราะเหล็กครับทีมออกน่าจะเป็นสีเหลืองๆครับ
พี่วอฟมีดาบเพชรหรือยังครับ
ยังครับ เป็นอะไรนะฟิว
ทีมน่าเมื่อกี้น่าจะสีเหลืองๆมั้งครับ
ที่เรื่องเหลืองอ้าวฝั่งโกสเนี่ย
แล้วทำไมนัดลักกี้เขาหัวเราะ
เออ นัดละกี่ขวด
เหลืองหรือส้มเอ่ย
ที่ใคร
ทีมเหลืองเมื่อกี้ใคร
ผมเอง จบ
<laughs> หลุดที่
ไม่ใช่ละ
เอาแล้ว
ต่างหาก
อันนี้อันนี้พาเท่าไหร่นะ
part ที่สามครับ แน่ๆ
สามเองใจเย็นๆ
ที่ทอมัวอะไรวะ กูตังหากมึงทำไมอ่ะถำหำหำ หำ หำหำหำ มาเลยมาเลย
Burn to death
ที่ไหน
Ender คุง
ที่ไหน เออ
อ้าว Ender ไปก่อนเลยเหรอ
รีบ รีบรีบ กินรีบ
ไอ พี ครับ เฮ้ย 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 สี
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เหมือนเห็นหรือเปล่า
กดชิป
ใครมีถังใคร
เฮ้ยนี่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 ไงหรือเปล่าไม่ใช่โอ้โห
ใจเย็นตกใจ
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงอะ
นี่คนลุกสู้เลย
งั้น เอ้ยแป๊บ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  เมื่อกี้เห็นคนหนึ่งใช่ไหมถ้าเห็นจริงๆก็
ลองเลยฮะแม่ท่านแม่ทัพ
ถ้าตายแล้วมาห้องกรรมการนะครับ
ไม่งั้นจะย้ายทีม
อย่า spoil ให้คนในทีมละ
เดี๋ยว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 ฟังใหม่เดี๋ยวก่อนนะเขาพูดใน TeamSpeak ใช่ไหม
เขาบอกว่าถ้าตายแล้วมาห้องกรรมการห้าม spoil
อ๋อ ตาย ตายแล้วไปหา
เออ ลืมขา
ยังไงต่อครับ
ไอห้องฮะ
ไปห้อง
อ้าวตาย
อ้าวมีคนตายอีกแล้ว
อ้าว
อ้าว ตกลาวา
เอา ลาวา
โอลูนาตะ
ตั้งกี่ที เออเรามีแผนหนึ่งคืออยู่ตรงนี้ต่อไปกับแผนที่สองตอนนี้ไม่ให้เลือกนะครับ
ย้าย
แผนหนึ่งคืออยู่ตรงนี้ต่อไปกับแผนที่สอง
อยากจะ มีคนไหนเจอลาวาบ้างอ่ะ
แผนที่สองคือหนีไปขุดที่อื่นเพราะแถวนี้เริ่มรู้สึกพรุนละ
แล้ว ลาวาเหรอ
พาผมไปหาลาวาหน่อย
มา มันอยู่ตรงเนี้ยลาวานั่นน่ะตรงมุมนั้นน่ะ นั่นน่ะลาวานั่นน่ะ
งั้นก็อุดไปเลยก็ได้มั้งเพราะว่าเราเรามีของที่ต้องการพอนี่ เราเหลือแค่แอปเปิลทองอะที่ยังไม่มี
ลาวาอยู่มุมสุดนู่นเลย ตรงที่ปักทอสไว้ ที่ปักไว้
อืม
ขุดออกแล้วก็มันจะอยู่ข้างล่างลาวานั่นน่ะเออ
โอเค ทีมไหนแต่รวยทีมเขามีแค่ตอนนี้ก็แปลว่าเท่าทีมเท่าเทียมกับทุกคนละทางรวยทีม
ตัวทีมเขาบอกว่าถ้าตายเขาจะโดดลงไม่ใช่เหรอ ถ้าตายคนเดียวเขาจะตายกันหมดเลยไม่ใช่เหรอตัวทีม
ไม่รู้ฮะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกไว้ตอนไหนอะ
อืมเห็นใน รายชื่อครับเขาเขียนไว้อยู่
อ๋อใครต้องการอาหารก็บอกผมได้นะมีเนื้อหมูอยู่สิบเอ็ดอัน
มีอยู่ในตัวสอง
เดี๋ยว ฮัลโหลสวัสดี ถ้ากดชิป
ทำที่
เรา
นี่มันแบบ
enchant
ขึ้นดีกว่าไหม
แทบจะไม่เห็นไอ้นี่เลย
ไปทำที่ enchant ได้แต่ไม่มี obsidian
ใจเย็นๆอะไรใจเย็นหา
มันใช้มัน craft ยังไงนะ
อาวุธฆ่าตัวเองตายก่อน
ยังไง obsidian
กรรม โชคดีครับโชคดี สู้ต่อไปทาเคชิ ทาเคชิ
ทำเลย
เก่า
นี่ใครวะ
ทำเลย
มัน craft ยังไงใครทำเป็น
เก่ามากเลยนะทา ชี
เอาไม้ผมไม้ผม
เอาไป
ธนูต้องมี string นะ ในนี้มีคนมี
ได้
string ด้วย
อ้าว
ได้จากแมงมุมอะนะ
ใช่ใช่ใช่
ฟิวฟิวขอไอ้ไอ้นี่หน่อย obsidian ในตัว
อย่าบอกนะตัว enchant อ๋อ อ๋อ ลาก่อยของฟรี Ender หายไปละ เอ้ยไม่ใช่ของพี่ Ender ไม่ใช่ของฟรี <laughs> Diamond อืม เดี๋ยวเราจะเริ่ม world tour กันไหมหลังจากที่เรามีชุด enchant กันแล้ว Add the Letter to whitelist จี จี
มันคราฟยังไงนะผมลืมเหมือนกัน
<laughs> บอกแล้ว มันมันต้องมีสมุดด้วยไม่ใช่ครับ
เอ่อ เออมันต้องมีสมุด
ใช่ใช่
งั้นจะขึ้นไปพร้อมๆกันไหม
ปลาขึ้น
ก็ต้องเก็บของไปข้างบน
งั้นเดี๋ยวเตรียมตัวพูดถึงก็แพ็คของกันก่อนขยะทิ้งได้ทิ้งเลย ขยะอะไรทิ้งๆไป ไอ้ stick เนี่ยไม่ต้องการขอ cobblestone ไปสักชุดสองชุด มาเราเลือกของกันก่อนสรรของมาสักชุดสองชุดโอเค dirt นี่เก็บเอาไว้เผื่อจำเป็น for Demacia อุ๊โอเค
เดมาเซีย
มันไม่เกี่ยวมัน L
การเล่นเลยไหมเนี่ย
นี่มัน เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นเลียวหน้าให้
<laughs>
อืมโอ้โห มีของอะไรที่เก็บไหมหรือไม่มีแล้วถ้าไม่มีจะทิ้งได้เลย จำใจทิ้งได้แต่ไม่ต้องเก็บหมดนะ เอาสักหินสักสาม stack แล้วกันไม่เกะกะมาก เราโตคาสักต้นหนึ่งเผื่ออันนี้จำเป็นจริงๆ ด้วยสิทธิหัวม่วง ม่วง
ที่หัวม่วง
ม่วง
โอเค
ม่วงม่วง โอเค
อ้าวนัดลักกี้เลือดลดไปหนึ่ง
โอเคพี่วอปเดี๋ยวเตรียมตัวย้ายครับ
ครับ
เฮ้ยเห็น
เดี๋ยวย้าย
กล่องกล่องไว้นี่เหรอ
ชื่อคนเห็นชื่อคนข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยกลับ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 
นั่นนั่นไม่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 
เฮ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
กดชิปหน่อยกดชิปหน่อยกดชิปหน่อย ชิปไว้ชิปไว้
ชิปชิปไว้กดชิปแล้วก็กระโดด
บนหัวมีคน
คนนึงป่ะหรือว่าเจอหลายคนเลย
ผมเห็นชื่อสั้นๆน่ะคนนึง
สั้นเหรอ
ชื่อสั้นๆ
ไผ่หรือเปล่าไผ่หรือเปล่า
เมื่อกี้ใช่เมื่อกี้ผมก็เห็นนะแต่ว่าชื่อสั้นๆในนี้มันน้อยอ่ะ
ไผ่ไง ก็ชิโร่ปะ
เออ
แต่เห็นมันเหลืองๆอะ
เหลืองๆวินมิวหรือเปล่า
เหลืองเหลือง หายไปยัง
เหลืองเหลืองหรือส้มๆ
กลับกลับกลับงั้น ขึ้นไหม
เราคิดว่าเราสู้ไหวนะเรามีดาบเพชรอะ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวรอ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  มานี่มานี่มานี่
มาขึ้นมาชิบไว้ชิบไว้
นั่น พี่ฟิว
อืมอืมอืม
ลิส เกมเมอร์เขาพิมพ์มา
ฟิว
ต่อไปได้
ไปกัน หนึ่งไม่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 รอพี่วินขึ้นมา
มาแล้วมาแล้ว
เหมือนจะเป็นตอนกลางคืนปะ น่าจะตอนกลางคืนอยู่มั้งเราอยู่ด้านล่างก่อนไหม
ได้ยินเสียงซอมบี้ด้วย ฟืดฟาด
ขุดขุดแง้มเข้าไปดูก่อน คืนไหมกลางคืนไหม
กลางคืน
โอเคงั้นเราก็อยู่ต่อก่อนรอเช้ารอเช้า ไม่เป็นไรอีกสามนาทีก็อีก part หนึ่งแล้วนะจ๊ะ ทำไมคนมันแวบๆแถวนี้มาบ่อยจังเดี๋ยวเราย้ายที่แวบไหม ย้ายไหมย้ายไหม เมื่อกี้มันอาจจะเห็นเพราะเมื่อกี้ผมขุดตรงนี้มาเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาตามมาตามมาทุกคนเลย
ตัวทีมเขียนว่า time to fight เราจะไฟกับใคร
งั้นตามมาตามมาตามมา อีกสอง diamond sword
เออกระโดด
อะไร สอง golden apple golden golden apple จ้าไม่ใช่ apple golden
โคตรเท่
โอเค
โม
วิ่งวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่งเลย
ไผ่บอกโม
โอจีเฮ้ย เจอไหมใครฆ่าเมียกูกูจะฆ่ามันเมีย
เป็นเมียกันแล้วเหรอเนี่ย
แต่งงานแล้วเหรอแต่งงานกันแล้วเหรอ
งั้นมึงไปฆ่าลาวาเลย
เมียพี่ไม่ใช่เหรอ เย็ดเลย ชอบชอบ สิบแปดบวก เย่เดี๋ยวทุกคนตามมาแล้วกัน
เราควรจะอุดตรงนี้ไว้ไหมหรือยังไง
อ่ะอุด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 จะอุดให้มันเนียนๆกว่านี้ไหม
เอาเลยฮะใครโปรจัดเลย
ดูละถ้าจะอุดให้มันเนียนๆขอวางโต๊ะคราฟก่อน เดี๋ยวทิ้งหลักฐานไว้ตรงนี้แล้วกัน ก็ เดี๋ยวฝากเฝ้าแป๊บนึงนะ
ครับ
เอา wooden plank ไปใส่อันนึง แล้วก็อันนี้อันนี้อันนึง เก็บไปเลย ต้องการ อันนี้ไม่ต้องการ
นารีมิตรจะจ้องแล้ว
โอเค สองอันเหรอ เดี๋ยวทีมนั้นยังไงเดี๋ยวเขาก็เจอแอปเปิลทองเชื่อเชื่อเชื่อ ยังไงเดี๋ยวเขาก็เจอระดับทีมนั้นอะ เฮ้ย
นั่น
อุ๊ยตกใจ
แมกนัม จัดการแล้ว
โอ้ โอ้โห
โอ้โห
น่าเศร้างั้นก็ขอพาเพียงเท่านี้นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย